พี่น้องเอ๋ย ศาสนาสวย งัวควายบ่ได้ปล่อย ลวดกับพลาสติกน้อยๆกะย้านซ้ำคันแม่นงัวเด้อพี่น้องเด้อ เอา กราบสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ของพ่อเสริฐ สำหรับแนวทางลาวพัฒนา วันที่ ยี่สิบสาม เดือนสอง ปี หกเจ็ด วิ่งเด่นหนึ่งรองสองกันสี่ วิ่งเด่นหนึ่งรองสองกันสี่ วิ่งรูดสี่กับหก สี่กับหก อ่าพี่น้อง เอฟ ซี เขามาเบิ่งแล้ว อ่าอย่าว่าเลขหลายตัวเด้องวดนี้ อ่าเน้นให้มันถือพี่น้อง อ่าตัวเดียวก็ถูกได้พ่อเสริฐเฮ็ดเป็นทางเลือกแต่พ่อเสริฐจะเน้นให้อยู่สองหางสามหาง แต่ว่าที่พ่อเสริฐเฮ็ดให้เบิ่งอ่ะทุกตัวมีสิทธิ์มาเด้อพี่น้องเด้อ ทุกตัวมีสิทธิ์มา ถ้าถามพ่อเสริฐว่า พ่อเสริฐวันศุกร์นี่เบิ้ลบ่ เบิ้ลห้าสิบห้าสิบ เบิ้ลห้าสิบห้าสิบ อ่ะพี่น้องเข้าใจตามนี้ เบิ้ลมีโอกาสมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีสิทธิ์หลุด อ่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าชุดสามตัว พอพ่อเสริฐบอกว่าชุดสามตัวมีสิทธิ์ลุ้นนะพี่น้องนะงวดนี้มีสิทธิ์ลุ้น อ่าเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชุดสามตัว เก้า สาม เจ็ด ห้า สาม เจ็ด ห้า เจ็ด เก้า ห้า สี่ หก ห้า เจ็ด สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด สาม สอง สี่ สาม สอง หนึ่ง สาม สี่อ่าสำหรับชุดสามตัว ก็แสดงว่าที่พ่อเสริฐบอกว่า อ่าเลข มันมาเบิ้ล พ่อเสริฐภาวนาว่า มาเบิ้ลมาลางให้มันเป็นหาหาได้พี่น้องนะ มาลางให้เป็นหาหาถ้าหาหามาปุ๊บนี่มีโอกาสแตกสามตัวทันทีเลยพี่น้อง มีโอกาสแตกสามตัว อ่ะ ชุดหน่วยบวกวิน อ่ะหน่วยบวกวินหน่วยกะหนึ่งหก สี่เก้า หนึ่งหกสี่เก้า ชุดตัววินเจ็ดสองแปด เจ็ดสองแปด ใจจริงแล้วตอนแรกพ่อเสริฐว่าจะเอาสามมาวิน แต่พ่อเสริฐเปลี่ยนใจพ่อเสริฐเอาสองมามาวินแทนสามนะพี่น้องเด้อเอาสองวินแทนสาม อ่าชุดสองตัวบน สองตัวบนกะ สี่หก สามสอง สามสาม สามสี่ เก้าเก้า แปดหนึ่ง สองเก้า สามหนึ่ง แปดเก้า เจ็ดเก้า สองสี่ สามเก้า อ่าในชุด สามตัวไอ อ่าชุดสองตัวบนนี่อ่าพ่อเสริฐจะโยนไปอยู่ที่อ่า พ่อเสริฐจะโยนไปให้สี่หางนะพี่น้องนะ โยนให้ไปสี่หาง สี่หก แปดหนึ่ง สามหนึ่งแล้วก็สองสี่นะพี่น้องนะ สี่หกแปดหนึ่งสามหนึ่งแล้วก็สองสี่ อ่ะพี่น้องมักตัวใดจัดไปนะพี่น้องมักตัวใดจัดไป สองตัวล่าง สองตัวล่าง หกเก้าหกหก ห้าห้าห้าหกเจ็ดสี่ เก้าสี่เจ็ดสองแปดแปดเจ็ดสามแปดหกศูนย์ห้าสี่สี่ อ่าสำหรับอ่าตัวล่าง อ่ามันก็มีตัวเลขอยู่แต่พอเสือย่นไปที่เบิ้ลได้อพี่น้องนะ ล่างพอเสือย่นไปที่เบิ้ล อ่าพี่น้องมักตัวไหนพี่น้องดึงไปเด่นทันทีเลย พอเสือย่นไปที่เบิ้ล ถ้าเม็ดเดียวพอเสือจัดให้หาหาได้พี่น้องนะ แต่พอเสือมีความมั่นใจว่าถ้าไม่เป็นห้าห้ามันก็จะเป็น สี่หกทันทีได้พี่น้องนะเลขงวดนี้ครับให้พี่น้อง เอฟ ซี ของพ่อเสริฐโชคหมานแล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยอ่าทุกแนวทาง เพราะว่าไอ้แนวทางของพ่อเสริฐ ก็รู้สึกว่ามือขึ้นอ่าวันลาวพัฒนามือขึ้น ที่ผ่านมา ก็ถามมาเข้าบ่พ่อเสริฐ จับคู่ไม่เข้า วิ่งรูดไม่เข้าแต่มา เด่นรองกันแล้วก็หน่วยบวกวินเข้าได้พี่น้องนะเข้า อ่าตามแนวทางที่พ่อเสริฐวิเคราะห์อ่า สามแปดเป็นยังมันพ่อเสริฐคือบ่จับเพราะว่ามันเป็นเลขตัวเก่าพ่อเสริฐบ่มัก แต่ว่าถามว่ามีบ่มีถ้าบ่มีมันบ่เป็นตัวเด่นดอกบ่เป็นตัวรองดอก มันมีแล้วก็ชุดหลักหน่วยก็มีพ่อเสริฐถึงบอกทางช่องว่า ระวังหน่วยมันจะกอดคอกันมาเด้อพ่อเสริฐก็เว้าเต็มปากเอาให้ เอฟ ซี โชคหมานแล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยสาธุสาธุสาธุ